สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว CHULATUTOR ทุกคนนะคะ จากสถาบัน CHULATUTOR นะคะ พี่เกดนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงข้อสอบ TOEIC ค่ะ เป็นภาพรวมของข้อสอบ TOEIC แต่เป็นในส่วนของ toeic Grammar ค่ะ Grammar ของ TOEIC จะมีอะไรบ้างนะคะ เราจะมาพูดกันในคลิปนี้ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูในภาพรวม Grammar กันเนี่ย อยากให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง CHULATUTOR เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เกดและทีม CHULATUTOR ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพรวมของ Grammar ใน TOEIC กันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ยังไง TOEIC ก็จะต้องเจอ Grammar เรื่องนี้ แล้วก็เป็น Grammar ที่ไม่ได้เจอแค่ในข้อสอบ TOEIC เพียงอย่างเดียวค่ะ แต่ยังเป็น Grammar ที่เจอในข้อสอบแทบจะทุกข้อสอบภาษาอังกฤษเลยนะคะ ที่เรากำลังจะพูดถึงนั่นก็คือเรื่อง tense นั่นเองค่ะ tense นั่นเองแสดงแต่ว่า tense ในภาษาอังกฤษเนี่ยจริงๆแล้วมันมีทั้งหมด สิบสอง tense ใช่ไหมคะ แต่ใน TOEIC เนี่ยมันมักจะเจออยู่ เก้า tense หลักที่พี่เกดคัดออกมาให้แล้วว่า เก้า tense หลักที่เราจะเจอเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วทุกคนควรจะท่องจำไว้เลยว่า เก้า tense เนี้ยใช้ยังไง แต่ละ tense หน้าตาเป็นแบบไหนเราเจอเมื่อไหร่บ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เวลาเราเจอเรื่องของ tense ในข้อสอบ TOEIC เนี่ย ให้เรานึกถึงตาราง ถ้าเราจำตารางนี้ได้นะ ก็จะดีมาก แปลว่าเราจะค่อนข้างคล่อง แล้วก็ค่อนข้างที่จะ memory ได้เลยว่า เฮ้ย pattern โครงสร้างของแต่ละ tense หน้าตาเป็นอย่างไร จะเห็นว่าพี่จะแบ่งเป็นช่องไว้ให้นะคะ อันแรกก็คือเรื่องของ time นะคะ ก็คือช่วงของเวลานะคะ จะเป็นอดีต ปัจจุบัน แล้วก็อนาคตนะคะ ส่วน tense อันนี้ก็จะเป็น simple คือ present simple หรือว่า past simple simple จำไว้แปลว่า tense ที่มันแบบง่ายๆ เป็นข้อเท็จจริงนะคะ ต่อมา continuous tense continuous ก็คือ tense ที่มีความต่อเนื่องนะคะ ต่อมา perfect ก็คือ tense ที่มีความสมบูรณ์ในตัวเองนั่นเอง มีการเกิดแล้วก็ต่อไปในอนาคต เขาเรียกว่า perfect ค่ะ ทีนี้เราดูโครงสร้างแต่ละ tense ไปด้วยกันก่อนสำหรับ เก้า tense หลักนะคะ ค่อยๆตั้งสตินะคะ เดี๋ยวเราจะไปทีละประเภทของ tense นะคะ เพราะฉะนั้นเราแบ่งค่ะ ช่องแรกก่อนเลยค่ะ คือ simple นะคะ อ่า simple คือช่องแรก อันแรกนะคะ เราเริ่มจาก past simple ก็ได้ค่ะ past simple ก็คือเป็น past เกิดขึ้นในอดีต simple หลักการคือ verb ตัวเดียว ถูกไหมคะ verb ตัวเดียวนะคะ คือ verb สองนะคะ นี่คือ past ในอดีต subject บวก verb สอง past simple พอมีอดีตปุ๊บ ถัดมาหน่อยเป็นปัจจุบันใช่ไหมคะ ปัจจุบันก็คือ subject บวกด้วย verb ช่องหนึ่ง คืออะไรที่เกิดขึ้นในปัจจุบันค่ะ เป็น present simple อันที่สามค่ะ คือ future simple เราก็ยังมี verb อยู่ตัวเดียวค่ะ แต่เรามี future เราเพิ่มคำว่า Will ลงไปค่ะ subject will แล้วบวกด้วย verb infinitive ถามว่าเหตุผลทำไมไม่เขียนว่า verb หนึ่งล่ะ เพราะว่าเรานิยาม verb หนึ่งคือ verb ที่ผันตามประธาน นั่นหมายความว่าอะไรคะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ verb หนึ่งก็ต้องเป็น verb เอกพจน์ แต่ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ verb หนึ่งต้องเป็น verb พหูพจน์ แต่ verb infinitive คือ verb ที่ไม่มีการผันรูปค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนจะเป็นรูปนั้นเสมอ แล้ว future ที่มีคำว่า will หลัง will ต้องเป็น verb ที่ไม่ผัน เราเลยจะเขียนว่า verb infinitive นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น สาม tense แรกของ simple มี past simple subject verb สอง present simple subject verb หนึ่ง และ future simple subject บวก will บวก verb infinitive ถ้าทุกคนจำ pattern นี้ได้แล้วนะคะ สาม tense เราขยับมาช่องที่ สอง ค่ะ นั่นคือ continuous tense ที่มีความต่อเนื่อง keyword ของ continuous ก็คือ verb to be บวก verb ing แต่ verb to be ผันตามประธานค่ะ เราไปดูเริ่มจาก past continuous ขึ้นชื่อว่า past ก็คือ verb ในอดีตใช่ไหมคะ verb to be ผันใน verb ในอดีตก็จะเป็น was หรือ were บวกด้วย verb ing ถูกไหมคะ แต่ถ้าปัจจุบันล่ะ ปัจจุบันเป็น verb to be ที่ผันตาม tense ปัจจุบัน is am are แล้วก็บวกด้วย verb ing อันที่ สาม ค่ะ future ก็จะเป็น will ค่ะ future will แล้วตามด้วย เห็นไหมคะ be ที่ไม่ผัน เขาเรียก be ที่เป็น infinitive ค่ะ แล้วก็บวกด้วย verb ing เห็นไหมคะนั่น keyword ของ continuous คือต้องมี verb to be และ verb ing เสมอค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ continuous เราได้อีก สาม tense ทวนนะคะ past continuous คือ subject บวก was were บวก verb ing present continuous คือ subject บวก is am are บวก verb ing future continuous คือ subject บวก will บวก be และบวก verb ing นะคะ อันนี้คือ สาม tense หลักที่เป็น continuous ค่ะ อันนี้คือเราได้อีก สาม tense นะคะ ต่อมา สาม tense สุดท้ายที่เราจะไปถึงกันค่ะ นั่นคือ perfect ค่ะ perfect แปลว่าสมบูรณ์ ก็คือทุกอย่างเนี่ยทำเสร็จสิ้นสมบูรณ์ในตัวเองนะคะ อันแรกคือ past perfect past perfect ก็คือ had บวกด้วย verb สาม นะคะ had บวก verb สาม นั่น keyword ของ perfect จะต้องมี verb have และบวก verb ช่อง สาม แต่ว่า verb เนี่ยก็จะผันตามประธานไปค่ะ subject บวก had บวก verb สาม นะคะ แปลว่า tense ที่มีความสมบูรณ์ในตัวเองค่ะ past perfect อันที่ สอง ค่ะ present perfect นั่นคือ subject บวกด้วย has have ซึ่งมีการผันตามประธานเกิดขึ้นไม่ต้องเป็น verb had แล้วค่ะ เพราะว่าเป็นปัจจุบัน has have บวก verb สาม ส่วนอันที่ สาม เราเรียก future perfect นั่นคือต้องมี will เห็นไหมคะ future ทุกอันต้องมี will ค่ะ แล้วบวกด้วย have ก็คือ verb ที่ไม่ผัน Infinitive ของ has have คือคำว่า have นั่นเองค่ะ เป็น have ที่ไม่ผันนะคะ แล้วก็บวกด้วย verb สาม ตรงนี้เราเรียกว่า future perfect เพราะฉะนั้นเราได้อีก สาม tense หลักนะคะ อันแรกคือ had บวก verb สาม เป็น past perfect อันที่ สอง present perfect subject has have บวก verb สาม และอันที่ สาม เป็น future perfect คือ subject บวก will บวก have บวก verb สาม นะคะ นั่นคือ สาม tense หลักของ perfect ทีนี้ขอสรุปการใช้งานแบบสั้นๆ ในคลิปสั้นๆ ที่เราจะได้ดูกันต่อไปนี้ค่ะ การใช้งานอันที่ หนึ่ง นะคะ ตามมานะคะ past simple subject verb สอง คือใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เกิดแล้วจบแล้วค่ะ past simple present simple ใช้กับเหตุการณ์ในปัจจุบัน ข้อเท็จจริง fact เรื่องราวตามธรรมชาติค่ะ การพูดถึงเรื่องราวในปัจจุบัน present simple subject verb หนึ่ง อันที่ สาม future simple นะคะ subject บวก will บวก verb infinitive หมายถึงการใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ต่อมา continuous นะคะ เป็นเรื่องของความต่อเนื่อง เริ่มที่ past continuous ค่ะ past continuous subject was were บวก verb ing จำไว้นะคะ tense นี้มักไม่เกิดขึ้นเดี่ยวๆค่ะ มักจะเกิดคู่กันกับ past simple ค่ะ เป็นการเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่ในอดีต ที่มีอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดแทรกนะคะ past continuous เล่าเรื่องเหตุการณ์ที่ดำเนินอยู่ในอดีต และมีอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดแทรก ต่อมาค่ะ present continuous เป็นการกระทำต่อเนื่องในปัจจุบัน เน้นว่าในปัจจุบันค่ะทำอยู่ณปัจจุบันตอนนี้เวลานี้คำบอกเวลาเช่น now at this moment ต่างๆ พวกนี้เราหาดูได้แต่เราแค่สรุปสั้นๆให้ฟังก่อน ต่อมาค่ะ future continuous ค่ะ คือ subject บวก will บวก be และบวก verb ing แปลว่าเหตุการณ์นี้กำลังจะดำเนินอยู่ในอนาคต ต่อไปที่เราจะทำอยู่เนี่ยจะกำลังดำเนินอยู่ในอนาคต เช่น ตอนนี้ฉันทำแบบนี้ถ้าอีกหนึ่งชั่วโมงฉันกลับบ้าน ภรรยากำลังจะทำกับข้าวอยู่แน่ๆเลย เป็นอะไรที่เราคาดเดาว่าสิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ ต่อมา perfect ค่ะ perfect อันแรกเป็น past perfect past perfect คือ had บวก verb สาม คือสิ่งที่ดำเนินในอดีต เป็นระยะเวลาหนึ่งเกิดแล้ว แล้วก็จบลงไปแล้วในอดีต เหตุการณ์ไม่มาถึงอนาคต นั่นคือ past perfect มักจะเกิดขึ้นคู่กับ past simple เช่นเดียวกันค่ะ tense นี้มักจะไม่เกิดเดี่ยวๆ มักจะเกิดคู่กับ past simple นั่นคือ past perfect อันที่สองค่ะ present perfect present perfect นี่เป็นเรื่องของความสมบูรณ์ของช่วงเวลาที่แท้จริง เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในอดีตดำเนินต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันค่ะ และอาจจะต่อไปในอนาคตก็ได้ นั่นเราเรียกว่า present perfect has have บวก verb สาม อันที่สามค่ะ future perfect future perfect คือ subject บวก will บวก have บวก verb สาม นั่นก็คือเหตุการณ์ที่กำลังจะเสร็จสมบูรณ์ในอนาคต คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้แต่ยังไม่เสร็จตอนนี้นะคะ จะไปเสร็จสมบูรณ์ในอนาคต เช่น การสร้างคอนโดเป็นต้น เราเห็นเขาตอกเสาเข็มคอนโดวันนี้ละ แต่ตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยคอนโดยังไม่เสร็จค่ะ คอนโดต้องสร้างไปเรื่อย สี่ห้า ปีถึงจะเสร็จ เพราะฉะนั้นการสร้างคอนโดจึงเป็นตัวอย่างของการใช้ future perfect นั่นเองค่ะ ทีนี้เราลองไปดูตามโจทย์นะคะเดี๋ยวเราจะมีแบบฝึกหัดก็คือว่าให้เราลองวิเคราะห์กันว่า tense ต่อไปนี้มันเป็น tense อะไรบ้างที่เรามาดูกันนะคะ ข้อที่ หนึ่ง ค่ะ My family has a vacation every สงกรานต์ festival อันนี้ keyword คือ every สงกรานต์ festival เห็นไหมคะ แล้วเราก็มี verb คือ has นั่นเอง อันนี้คือเป็นข้อเท็จจริงใช่ไหมคะ เป็น fact ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นโดยทั่ว ๆ ไป เราเรียกว่า present simple ค่ะ ข้อที่ สอง His new car is arriving เห็นไหมคะ is arriving on Monday กำลังจะมาถึงวันจันทร์ค่ะ รถยนต์ของเขากำลังจะมาถึงวันจันทร์นะคะ ข้อนี้ก็ต้องตอบเป็น present continuous ก็คือแปลว่ากำลังดำเนินอยู่ในปัจจุบัน เป็นเหตุการณ์ที่ดำเนินอยู่ในปัจจุบันค่ะ present continuous อันที่ สาม ค่ะ is cooking เห็นไหมคะ verb to be บวก verb ing เหมือนกับข้อเมื่อกี้เลยค่ะ คือ present continuous อ่ะ ต่อมา is going to sign a contract tomorrow อันนี้ก็คือ present continuous เหมือนกัน แต่ว่าเป็น present continuous ในรูปแบบของ to be going to ค่ะ แปลว่าอะไรที่จะเกิดขึ้น แน่นอน เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ เป็น present continuous ที่เป็น to be going to ค่ะ ข้อถัดมาค่ะ she has just finished เห็นไหมคะ had has has บวก verb สาม นั่นเองค่ะ has บวก verb สาม โดยมีคำว่า just มาด้วยนะคะ นั่นคือ present perfect ค่ะ has บวก verb สาม present perfect ค่ะ เขาเพิ่งทำ paper เสร็จเองค่ะ ต่อมา my parents have lived here for five years ค่ะ have lived นะคะ เห็นไหมคะ แล้วมีคำบอกเวลาว่า for five years ด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ ดำเนินเป็น perfect ดำเนินตั้งแต่อดีต แล้วก็อยู่มาถึงปัจจุบัน อยู่ยังอยู่ต่อเนื่องอยู่ค่ะ have lived for five years คำตอบคือ present perfect ค่ะ ต่อมา I have lived here since I was born เห็นไหมคะ อันแรกคือ since เป็นตัวบอกเวลาที่มักจะเจอใน present perfect เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็น present perfect แน่นอน แต่ว่าเราจะให้จุดสังเกตก็คือว่าเวลาคำบอกเวลา since ใน present perfect เนี่ย มักจะตามด้วย subject บวก verb ช่องที่ สอง ค่ะ subject บวก verb ช่องที่ สอง คือ I have lived here since I was born นะคะ ต่อมา has been working on his project for five days Teddy เนี่ยกำลังทำงานกับโปรเจกต์นี้เป็นเวลา ห้า วัน ทำงานอย่างต่อเนื่อง อันนี้อาจจะไม่มีในตารางเมื่อกี้ แต่ว่าก็เจอบ่อยเหมือนกัน นั่นคือเอา keyword ก่อน มันคือ present perfect แต่มันเป็น perfect version แบบว่า continuous ค่ะ present perfect continuous แปลว่าใช้ยังไงก็คือเหตุการณ์ที่ดำเนินในอดีต และดำเนินต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ แล้วก็อาจจะดำเนินต่อไปอีกในอนาคต คือยังไม่รู้ว่าจบเมื่อไหร่นะคะ นั่นคือ perfect continuous subject บวกด้วย has have บวก been แล้วก็บวก verb ing ค่ะ นี่คือ present perfect continuous นะคะ ถัดมา I walked to school yesterday walk แบบนี้ subject บวก verb สอง เป็น tense อะไร เป็น past simple ค่ะ ต่อมา bought bought แบบนี้ verb ช่องสองใช่ไหมคะ ก็เป็น past simple อีกนะคะ แต่ว่าจริงๆ ตัวนี้ tense อาจจะแก้เป็น tense ในอดีตก็ได้ เช่นอาจจะเป็น สองศูนย์หนึ่งสอง อะไรก็ว่าไป ถัดมา I was talking ค่ะ I was talking keyword ตรงนี้เห็นไหมคะ when someone knock the door จะสังเกตว่าข้อแรกเป็น tense อะไร ฉันกำลังคุยโทรศัพท์อยู่คือ present continuous when เป็นคำเชื่อมมาเชื่อมละ ไม่ใช่ present สิ อันนี้ต้องเป็น past ค่ะ ขอโทษที past continuous เห็นไหมคะ เมื่อกี้ที่เราไว้ตอนเราพูดกันไว้ตอนตาราง เก้า ช่องเมื่อกี้ว่า past continuous เป็น tense ที่ไม่เกิดเดี่ยวๆ มักจะเกิดคู่กับ past simple ก็จริงอย่างที่บอกนะคะ someone knock the door เป็น past simple past continuous บวก past simple คือ past continuous กำลังดำเนินอยู่ มีเหตุการณ์คือ past simple เกิดแทรกนะคะ I was talking on the phone when someone knocked the door ค่ะ ต่อมาค่ะ Opal had finished her job when her husband took her home เห็นไหมคะ มีคำเชื่อมอีกแล้ว when นะคะ when เป็นคำเชื่อม had finished เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือทำงานเสร็จแล้วเมื่อสามีไปส่งเธอที่บ้าน อะไรเกิดก่อนทำงานเสร็จก่อนสามีค่อยไปส่งที่บ้านใช่ไหมเพราะฉะนั้นทำงานเสร็จก่อนเกิดก่อนจบก่อนเราเรียกว่า past simple ค่ะ เกิดทีหลัง her husband took her home ก็คือ ขอโทษไม่ใช่ past simple เกิดก่อนจบก่อนเราเรียก past perfect เกิดทีหลังตามมาทีหลังคือ past simple เพราะฉะนั้นสองข้อนี้จำไว้ให้ดีค่ะ มันจะเป็น tense ที่เกิดคู่กันและชอบเจอในข้อสอบ TOEIC เป็นประจำเรื่อง tense ที่มาคู่กันเนี่ย past simple คู่กับ tense อะไรได้บ้าง หนึ่ง past continuous เหตุการณ์หนึ่งกำลังดำเนินอยู่ในอดีต อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดแทรก สอง past simple คู่กับ past perfect เหตุการณ์หนึ่งเกิดก่อนจบก่อนและอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดแทรกในอดีตค่ะ ต่อมา I will go to Singapore next week เห็นไหมคะ will go แล้วก็มีคำว่า next week เป็นตัวบอกเวลา เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น tense future simple ค่ะ ถัดมาเมื่อกี้เหมือนที่เรายกตัวอย่างเรื่องการสร้างคอนโดนะคะ We have finished เป็นโครงสร้าง future perfect ใช่ไหมคะ แล้วก็มีคำเนี่ยค่ะ before you move in เป็น present simple อธิบายต่อ ตรงนี้ future perfect ก็คือที่เราบอกค่ะ คอนโดเนี่ยเริ่มสร้างตอนนี้ตอกเสาเข็มแล้ว แต่ยังไม่เสร็จทันที มันต้องใช้เวลาในการสร้างอีก สี่ถึงห้า ปี ก็จะไปแล้วเสร็จในอนาคต คอนโดเนี้ยก็จะแล้วเสร็จในปี สองพันยี่สิบห้า ก่อนที่คุณจะย้ายเข้าไปอยู่ แล้วเราก็จำไว้ว่าเวลาเราใช้โครงสร้าง future เนี่ยคำที่เป็นประโยคต่อท้ายมันจะเป็น present simple ค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ Pete will have eaten เห็นไหมคะ Pete เนี่ยจะกินเสร็จ สาม จานละ by the time เป็น keyword คำเชื่อม by the time Sophie finish her first one เห็นไหมคะ เป็น present simple อีก present simple ใช้คู่กับ future simple อันนี้ไม่ใช่ future simple แต่เป็น future perfect ค่ะ ถามว่าทำไมถึงใช้ tense นี้ เพราะว่าเขารู้ไงว่าโซฟีเนี่ยกว่าจะกินกินช้ากินเสร็จจานแรก แต่ตอนที่โซฟีกินเสร็จจานแรกเนี่ยพีทเนี่ยกินไปแล้วสามจาน กินเสร็จไปแล้วเรียบร้อย เป็นการพูดคาดเดาสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือจะแล้วเสร็จในอนาคตก็เลยใช้เป็น future simple เพราะฉะนั้น เออไม่ใช่ future simple พูด future perfect สิ่งที่คาดการณ์ว่าจะแล้วเสร็จจะแล้วเสร็จนะคะ จะแล้วเสร็จเกิดขึ้นในอนาคตอ่ะเพราะฉะนั้นตัวอย่างสองข้อนี้ค่ะจำดีๆจำดีๆ เป็นสิ่งที่จะแล้วเสร็จในอนาคตใช้ future perfect ค่ะ อันนี้ก็คือเป็น tense ที่เราคัดมาให้นะคะ ทั้งหมด เก้า tense หลักที่มักจะเจอในข้อสอบ TOEIC เป็น tense ตายตัวเลยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เจอแน่ๆใน TOEIC ค่ะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะรู้ข้อมูลในเรื่องของ TOEIC ที่ละเอียดมากไปกว่านี้ นอกจากเรื่อง tense แล้วมันยังมี grammar อะไรที่ควรจะติดตามบ้าง ก็ไปติดตามได้นะคะสำหรับคอร์ส TOEIC ที่ CHULATUTOR ค่ะ เรามีคอร์สสดนะคะของ TOEIC ของสถาบันนะคะ แล้วก็จะมีคอร์สตัวต่อตัวด้วยค่ะ และนอกจากนี้เราก็ยังมีคลิปวิดีโอสอนออนไลน์ในเรื่องของ TOEIC ด้วยนะคะ เรามีลิงก์นะคะใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ สามารถคลิกติดตามกันไปดูได้นะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจติดตามในเรื่องของข้อสอบ TOEIC การเรียน TOEIC ก็อย่าลืม CHULATUTOR นะคะ ฝาก CHULATUTOR ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ